สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันนั้นเดินทางผ่านรอบแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากแข่งขันในกลุ่ม E และกลุ่ม F เสร็จสิ้นไปเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ทำให้ตอนนี้ได้บรรดาทีมที่ผ่านเข้าไปลุยต่อในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมเต็งแชมป์อย่างสเปน ฝรั่งเศส เยอรมันอังกฤษ โปรตุเกส เบลเยียม และเนเธอร์แลนด์นั้นมากันครบเลยละค่ะ เราไปดูทั้ง สิบหก ทีมที่ผ่านเข้ามาถึงรอบน็อกเอาท์นะคะ ซึ่งก็มาจากทีมแชมป์และรองแชมป์ของทั้ง หก กลุ่ม บวกกับทีมอันดับ สาม ที่ดีที่สุดอีก สี่ ทีมแล้วค่ะ เริ่มกันที่ทางด้านของเยอรมันเจ้าภาพของกุนซือยูเลียนนาเกลสมัน เข้ารอบมาตามคาดแล้วก็เป็นการเข้ารอบจากการเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม A นะคะ ผลงานชนะ สอง นัด ซึ่งเป็นการชนะสกอตแลนด์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ชนะฮังการี สอง ประตูต่อศูนย์ และเสมอ หนึ่ง นัด คือเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่สวิตเซอร์แลนด์เองก็เป็นอันดับที่สองของกลุ่ม A ค่ะผลงานรอบแบ่งกลุ่มชนะฮังการี สาม ประตูต่อหนึ่ง เสมอสกอตแลนด์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เสมอเยอรมัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มี ห้า แต้มนะคะ โดยลูกทีมของมูรัตยาคินมาดีเกินคาดค่ะ จบรอบแบ่งกลุ่มแบบไม่แพ้ใครแล้วก็เกือบจะได้แชมป์กลุ่มซะด้วยนะคะ ขณะที่สเปนค่ะ พวกเขาเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม B ปิดฉากรอบแบ่งกลุ่มด้วยผลงานสุดหรูเลยละค่ะ เป็นทีมเดียวของทัวร์นาเมนต์ที่คว้าชัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็เป็นทีมเดียวเช่นกันนะคะ ที่ยังไม่เสียประตูเลย ชนะ สาม นัดรวดค่ะ โดยชนะโครเอเชีย สาม ประตูต่อศูนย์ ชนะอิตาลี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ชนะแอลเบเนีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มี เก้า แต้มเต็มนะคะ ขณะที่อิตาลีแชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบ เข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม B มี สี่ แต้ม จากการชนะแอลเบเนีย สอง ประตูต่อหนึ่ง เสมอโครเอเชีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แพ้สเปนมา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เรียกว่าเข้ารอบมาแบบกระท่อนกระแท่นพอสมควรแล้วค่ะ ซึ่งเกมสุดท้ายก็ยังเกือบโดนโครเอเชียแซงเป็นรองแชมป์กลุ่มด้วยนะคะ แต่โชคยังดีที่ได้ประตูในนาทีที่ เก้าสิบ บวกแปด ของมัตเตียซักคันยี่ช่วยเอาไว้ได้ค่ะ ขณะที่อังกฤษอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม C ฟอร์มไม่หรูดูไม่แพงเลยนะคะ แทบไม่เหมาะกับการเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม แต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ยังสามารถผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีม แล้วก็เสียแค่ประตูเดียวเท่านั้น พวกเขาทำผลงานรอบแบ่งกลุ่มชนะหนึ่งเสมอสอง โดยชนะเซอร์เบีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เสมอเดนมาร์ก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และเสมอกับสโลวีเนียมา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ขณะที่เดนมาร์กอันดับที่สองของกลุ่ม C ที่เสมอมาทั้ง สาม นัดในรอบคัดเลือกก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมได้เช่นกันค่ะ เสมอสโลวีเนียมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เสมออังกฤษมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และเสมอเซอร์เบีย ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะคะ สโลวีเนียค่ะพวกเขาเข้ามาเป็นอันดับที่สามของกลุ่มสี่ผลงานรอบแบ่งกลุ่มเสมอเดนมาร์กหนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอเซอร์เบียหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเสมออังกฤษศูนย์ประตูต่อศูนย์พวกเขายังได้ไปต่อในฐานะหนึ่งในทีมอันดับสามที่ผลงานดีที่สุดนะคะซึ่งถือเป็นครั้งแรกของสโลวีเนียที่สามารถผ่านเข้าไปลุยในรอบน็อกเอาท์ของศึกยูโรได้อีกด้วยล่ะค่ะ ขณะที่ออสเตรียทีมของกุนซือราฟ รังนิกอาจจะออกสตาร์ทด้วยการปราชัยแต่ชนะรวดในสองเกมหลังเข้ารอบต่อไปด้วยการเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม ดี นะคะชนะสองนัดคือชนะโปแลนด์มาสามประตูต่อหนึ่งชนะเนเธอร์แลนด์สามประตูต่อสองและแพ้หนึ่งนัดโดยแพ้ให้กับทางด้านของฝรั่งเศสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ด้านฝรั่งเศสค่ะซึ่งมีกุนซือดิดิเยเดชองส์คุมทัพเข้ารอบแบบไม่ค่อยน่าประทับใจเลยนะคะเป็นอันดับสองของกลุ่ม ดี ผลงานชนะหนึ่งนัดโดยชนะออสเตรีย หนึ่งศูนย์ เสมอมาสองนัดค่ะซึ่งเป็นการเสมอเนเธอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อศูนย์และเสมอโปแลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ขณะที่เนเธอร์แลนด์ของกุนซือโรนัลด์คูมันหล่นไปอยู่อันดับที่สามนะคะเพราะว่าดันไปแพ้ออสเตรียในเกมสุดท้ายผลงานรอบแบ่งกลุ่มชนะโปแลนด์มาสองประตูต่อหนึ่งเสมอฝรั่งเศสศูนย์ประตูต่อศูนย์และแพ้ออสเตรียสองประตูต่อสามมีสี่แต้มนะคะแต่ก็เพียงพอต่อการเป็นหนึ่งในทีมอันดับสามที่ผลงานดีสุดแล้วก็ได้ไปลุยต่อในรอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วค่ะ ขณะที่โรมาเนียอันดับหนึ่งของกลุ่ม E ผลงานรอบแบ่งกลุ่มชนะยูเครนมา สามศูนย์ แพ้เบลเยียมศูนย์ประตูต่อสองและเสมอสโลวาเกียหนึ่งประตูต่อหนึ่งกลุ่มนี้ต้องบอกเลยนะคะจบลงด้วยการมีสี่แต้มทั้งสี่ทีมค่ะทั้งโรมาเนียเบลเยียมสโลวาเกียและยูเครนซึ่งโรมาเนียมีสถิติดีสุดในเรื่องของประตูได้เสียถือว่าพลิกความคาดหมายพอสมควรแล้วค่ะ ขณะที่เบลเยียมอันดับที่สองของกลุ่ม E ผลงานรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแพ้สโลวาเกีย ศูนย์หนึ่ง ชนะโรมาเนียมาสองประตูต่อศูนย์และเสมอยูเครนศูนย์ประตูต่อศูนย์อาจจะเล่นผิดฟอร์มไปบ้างนะคะโดยเฉพาะโรเมลูลูกากูหัวหอกตัวเก่งยังไม่มีสกอร์เลยละค่ะทั้งที่มีโอกาสเยอะตลอดทั้งสามเกมนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็คว้าอันดับสองของกลุ่มแล้วค่ะ ขณะที่สโลวาเกียอันดับสามของกลุ่ม E สร้างเซอร์ไพรส์โค่นเบลเยียมตั้งแต่นัดแรกเลยนะคะแม้สองนัดต่อมาไม่ชนะเลยแต่ว่าพวกเขาก็สามารถเบียดเข้ารอบในฐานะหนึ่งในสี่ทีมอันดับสามที่ผลงานดีสุดค่ะ ผลงานรอบแบ่งกลุ่มของสโลวาเกียเนี่ยชนะเบลเยียมหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ยูเครนหนึ่งประตูต่อสองและเสมอโรมาเนียหนึ่งประตูต่อหนึ่งถือเป็นครั้งที่สองที่สโลวาเกียผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ศึกยูโรต่อจากปี สองพันสิบหก ค่ะ มาดูกันที่โปรตุเกสกันบ้างนะคะ พวกเขาเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม F ค่ะ แม้จะพ่ายจอร์เจียในนัดสุดท้าย แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ผลงานรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาชนะเช็ก สอง ประตูต่อหนึ่ง ชนะตุรกี สาม ประตูต่อสอง แล้วก็มาพ่ายแพ้จอร์เจียไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ในนัดส่งท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้วค่ะ ตุรกีค่ะผ่านเข้ารอบด้วยอันดับที่สองของกลุ่ม F นะคะ ผลงานรอบแบ่งกลุ่มค่ะชนะจอร์เจีย สาม ประตูต่อหนึ่ง แพ้โปรตุเกสมา ศูนย์ ประตูต่อสาม และชนะเช็กเกีย สอง ประตูต่อหนึ่ง อาจจะแพ้โปรตุเกสแบบสู้ไม่ได้ในแมตช์ที่สอง แต่อีกสองนัดเก็บชัยได้หมดเลยแล้วค่ะ และถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ยูโร สองพันแปด ด้วยนะคะ ที่ตุรกีก้าวผ่านจากรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จแล้วค่ะ ไปดูกันที่จอร์เจียอันดับสามของกลุ่ม F เข้ามาโชว์ฝีเท้าในศึกยูโรครั้งแรกนะคะ แล้วก็สามารถเดินหน้าเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้แบบเซอร์ไพรส์ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยแหละค่ะ ผลงานรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแพ้ตุรกี หนึ่ง ประตูต่อสาม เสมอเช็กเกีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และชนะโปรตุเกส สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ สำหรับผลการประกบคู่ก็มีดังต่อไปนี้ละค่ะ สเปนพบกับจอร์เจีย เยอรมันพบกับเดนมาร์ก โปรตุเกสพบกับสโลวีเนีย ฝรั่งเศสพบกับเบลเยียม โรมาเนียพบกับเนเธอร์แลนด์ ออสเตรียพบกับตุรกี อังกฤษพบกับสโลวาเกีย และสวิตเซอร์แลนด์พบกับอิตาลีค่ะ ซึ่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะมีการแข่งขันกันระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคมนี้นะคะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันรวมทั้งอันดับดาวซัลโวสำหรับศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยแหละค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel